อะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ ต้นลังนะครับ ถ้าต้นเต็งใบมันจะ นี่
นี่ไงเต็ง
ต้นเต็งใบมันจะเรียบครับ
ก็ได้
มาสมัยก่อนมาอยู่ป่าบ่มีบ่มีใบตองกล้วยหรือใจใบตองนี่แหละ
ลองชิมดู รสชาติเป็นไง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับ นี้พาเข้าป่าอีกแล้วครับ ไปครับ จะดูว่าพามาทำอะไรครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ อันนี้ต้นอะไรนะแม่
ต้นมะมอก
ต้นมะมอกครับ ดูลูกมันเต็มเลยครับ นี่
ยังไม่โต
ไป เอาแม่วันนี้เข้ามาทำอะไรครับ
เก็บใบตองไปห่อขนม
เก็บใบตองไปห่อขนมครับผม ใบตองในป่าอะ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  ใบอะไร ไปครับ ไปดูครับ นี่ครับ ใบตอง ใบ ลังใช่ไหมอันนี้
คนไทยเรียกลัง คนยวนเรียกไม้เปา
คนยวนเรียกไม้เปาครับ คนไทยภาษากลางเรียก ไม้ลังครับ
เต็งลัง
ต้นเต็งลังครับ ต้นที่เห็ดเพาะขึ้นนะครับ
เห็ดโงกเห็ดเพาะ
เอาใบไปห่อขนมกล้วยครับ
นี่ หาดูใบสวยๆ
นี่ครับ นี่ก็ใบสวยแล้วนะ นี่ครับ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ ต้นลังนะครับ ถ้าต้นเต็งใบมันจะ นี่
นี่ไงเต็ง
ต้นเต็งใบมันจะเรียบครับ ใช้ต้นลังครับ นี่ใบสักๆหน่อย กลิ่นมันจะหอมครับ เวลาไปห่อแล้ว นี่ครับ
ถือว่าใบมันก็สวยอยู่นะ
นี่ครับ ใบ เออปลูกไว้บ้าน
กำลังเพาะใช่ไหม
อืมอืม เลือกเอาใบสวยๆครับ ใบแบบไม่ขาดอะไรเงี้ยครับ
เยอะเยอะ
ใบใหญ่ๆ ทำไมเขาถึงไม่เอาใบกล้วยห่อแม่
มัน มันสะดวกมันไม่ต้องตัดมั้ง สมัยโบราณ
อืม มันอาจจะหอมกว่าหรือเปล่า
อาจจะมีส่วน
มันน่าจะหอมกว่าครับ
ไม่ต้องตัด
แล้วมันไม่ต้องตัดแบบใบตองกล้วยครับ
สะดวก ก่อนเขามาอยู่ในป่ากันมาทำถ่านทำอะไรอยู่ในป่ามันไม่ยังมีใบกล้วยมันก็ต้องใช้เนี่ย
นี่ครับ ใบต้นบัวบกโคตรครับ นี่ นี่ครับ
ช่วยเก็บช่วยเก็บยัง
ใครใครสนใจเม้นไว้ได้นะครับ เดี๋ยวขุดให้ครับ <laughs> อยู่ที่บ้านเต็มเลยครับ ไป นี่ครับ ต้นข้าวเม่า ต้นหมักเม่า ต้นเล็กนิดเดียวครับ แต่มีลูกดก อืมรสชาติเป็นไงลูก อืม เปรี้ยว
มาค่ะ เราจะมาทำขนมกล้วยกันนะคะ นี่วัตถุดิบมีมะพร้าวขูด มีกล้วย มีแป้ง มีน้ำตาล แล้วนี่ใบตองที่เราไปเก็บมาเมื่อวานค่ะ แม่ครัวกำลัง แม่ยายเขยยวนนะคะ กำลังปอกกล้วย ค่ะ อ่ะ ขอถามนะคะว่าทำไมต้องใช้ใบนี้ห่อขนมคะ
สมัยก่อนมาอยู่ทุ่งนา มาอยู่ป่าไม่มี
ปักยวนก็ได้ ปักยวนก็ได้
มาสมัยก่อนมาอยู่ป่าบ่มีบ่มีใบตองกล้วยหรือใจใบตองนี่แหละ ใบตองหลัง
อืม ก็มาอยู่ทำไร่ทำนาเมื่อก่อนมาอยู่ในป่า ก็ยังไม่ได้ปลูกต้นกล้วยไว้ก็ไม่มีต้นกล้วยเขาก็เลยใช้ใบนี้มาห่อขนมแทนนะคะทำขนมกิน ค่ะ วิธีการเช็ดใบตองนะคะ เช็ดให้มันสะอาด ก่อนที่เราจะห่อทำการห่อ กล้วยเราขนมเราขยำแล้ว เตรียม รอห่อค่ะ นี่อุปกรณ์ ที่จะห่อ ขั้นตอนการห่อนะคะ ห่อใบตอง รังนะคะ หรือภาษายวนห้องใบเปา อันนี้ไม่ค่อยสวย
เอานี่เอาให้เรียกไปต้องแบบไง
อืม ใบใหญ่ห่อใหญ่นะคะ มีโชว์ด้วย
ตีตุน
แล้วก็ห่อได้เยอะแล้วนะคะ ก้านที่เราไม่ตัดนะคะ เราเอาไว้จับเวลาร้อนนะคะ แล้วเราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนนึ่งนะคะ เดี๋ยว
ฝนมีได้หลานไปแล้วอ่ะ
มาดูกันอีกทีตอนสุกนะคะ
ฝนมี
สวัสดีครับ พบกับเขยยวนกันอีกแล้วครับ วันนี้ มากินขนมกล้วยกันครับ ห่อด้วยใบเปาครับผม ลองชิมดู รสชาติเป็นไง หอมหวาน หอมใบ ใบไม้ธรรมชาติครับผม ถ้าชอบ อย่าลืม กดติดตามสับตะไคร้ด้วยนะครับ ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ